ได้ตั้งในบ้านในห้องได้ครับ อ่า ลองดูก่อน นั้นจะเป็นเข็มแคระตัวนี้ต้องมีแสงบ้าง หนึ่งสอง
ก็มีแต่ต้นไม่มีแต่ใบไม่มี
เหมือนกับไฟบ้านเขาเลย เขาให้เยตเนียนไปเลย แล้วเขาก็เอาจากไอ้โนมานะใส่ใบเดียวนะ โอ้ยหายาก
เอาถุงมาเลยไม่ต้องห่อแล้วมั้ง มีดอกแค่มัน ใส่ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย ฮะ ปุ๋ยอื่นไม่ได้ใช่ไหม ครับ ทีนี้สุดท้ายเด็ก
ยาดมทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ
ปรุงมียาดมครับ
ยาดมเพิ่งทำเสร็จใหม่ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำปรุงครับ
ทดลองได้ครับ
ลองดมดูได้ค่ะดมเปิดดมได้เลยค่ะ ว่าอยากอยาก
ไก่ไก่
Buradan mı gidelim, buradan mı? Bilmem, bir şey yok, yerde mi diyorum?
ทานเลยไหมครับ ทานเลยไหม ข้าวหอมใบบัว
แขกที่ส้มตำนี่ใช่ไหม
ครับผม
ที่คนสุดท้ายนะ
คนสุดท้ายนะ
คนสุดท้ายคือผู้ชายนะแขก
ยกไปนู่นเลยยกไปนู่น
ร้อยก้นทั้งหมด
ที่ไก่ย่าง เปลี่ยน
ส้มตำหมดแล้วนะ ส้มตำหมดแล้วนะ
เรื่อง เรื่อง แจ็คหมด ป่าหมดแล้วค่ะเป็นน้ำ ซาดิบ เป็นน้ำยาป่าเผ็ด ผสมได้นะคะ
ปูหนึ่ง
มาจากปู เอาปูมา
ผักเหลือเท่านี้
ผักเหลือแค่ผักไหม
เอางั้นเอางั้นเอาถ้วยเดียว อยากกินกับลิตร อ่าได้ได้ เอาถ้วยเดียว กินเปล่ากินเปล่า เออกินส้มตำ ยังอยู่สวนหลวง
หอยทอดใส่เรือหอยทอดทำไม หอยทอดนะ อืม เอาสองคนนะ จะไปหาน้ำกินกัน แถวรอบนี้จะไปไหนกันไม่ได้ลงมาไหนเดินเป็นสวนก็กลับมาว่าน้ำ
ไปไหนมา
บ้านเราเนี่ยหมดแล้วมั้ง ยังมีอีกไหมครับ
แล้วแป้งเหนียวนะครับ
ได้ ยืนเฝ้าเขาไปเอาน้ำ ไปได้ไม่หลงออกไปจากไหนที ให้แป้งเหนียวเขาบอกแป้งเหนียวได้ไหม แป้งเหนียว แป้งข้าวเหนียวมา หืม ยำมะม่วงสูตรโบราณร้อยปี
มีแป้งเหนียวไหม กรอบหมดแล้วกรอบ
ไม่รู้ไม่เข้ามา ไม่รู้ว่าเขามีอะไร
ถือเองได้ปะล่ะ ฮะ ทำไมอ่ะ ถือไม่ได้
เปิดเทปมากกว่าเต้นยังไง
ไม่มี สัญญาหมดไม่มีใช้
เขาไม่เชื่อตัวเอง แต่หัว มันมาปีไหน
โนเอ
<laughs>